นี่
นี่เป็นไง
ลูกสะใภ้เอาไปไหนไม่ได้
กินข้าว
อืม
อันนี้ลูกหรือหลาน
ลูกคนเล็ก
อันนี้ลูกชายคนเล็ก
คนโตยังไม่ถึง
กำลังขึ้นรถมาอยู่
ลูกชายมาอยู่เฝ้าเยอะๆกำลังใจดีแล้วนะหาย
อืม
กินเยอะ
ยายกินยายกินข้าวได้ได้ได้ไง กินไม่ได้ไม่ไม่มีแรงไงถ้ากินไม่ได้
ๆพรุ่งนี้หนูก็กลับบ้านแล้ว
ไม่มีที่แก้เลย
เดี๋ยวสองคนนี้
เหลือสองคนก็ยาย
เหลือสองคนกับยาย
ยายที่ไหนสี่จะแท้ไป
เอาใครซื้อมาเนี่ย
พี่ปูบอกนะไปเวฟกิน
เนี่ยหันเราหากู
ฮะ
เออใครฝั่งว่าเห็นเป็นฟันให้เอ่ยแล้ว
เอาแกแกไม่เห็นดิ
นี่นะ
เออ
ใครฝั่งนู้นไหน
ไม่เห็นนึกนึกว่าเห็นแล้ว
แล้วก็เขาขายไก่ย่างไปดิ่งไปแล้วฟันตั้งเนาะถึงเอาอีกเขาพ่นยุงเลยโดนเก่าอีก
ไอ้พวกม็อบมันนะ
ฮะ
ไอ้พวกม็อบมาพ่นยุง
ลงว่าไอ้ไอ้ไอ้แล้วไอ้สถาบันเภสัชกรฝั่งนู้นน่ะเขาพ่นยุงน่ะ
ตาดีไหมเนี่ยยาย
อ่านได้เขียนได้
อืม
ตอนตอนก็มีขยับที่
เออถามว่าเก่งมาแล้วมั้ง
ฮะ
มามั้งเก่งอ่ะ
เออแกบอกว่าจะมานะรู้ยังไง
เออว่าจะมาอยู่อะ
พงไม่ได้งั้นผมขี่รถมาไว้นี่แล้ว บอกที่เก่งกำลังออกไปเออ
บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปเมื่อไหร่เดี๋ยวเราอาบน้ำก่อน เออสงสัยมาเว้ย
ให้แม่กินน้ำบ่อยๆนะเพราะได้ไม่เหนียว หลอดนะหลอดจะทิ้งนะ
หลอดเยอะในตู้
นี่นี่ได้จ้ะ
เราซื้อมาซื้อน้ำมาหลอดไม่ค่อยไม่ค่อยใช้กัน
อืมอะไร กินเยอะผสมน้ำอุ่นนะน้ำออกมาแล้วน้ำร้อน